เมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูในตลาดใต้นะถ้าเกิดมาเดินตลาดเช้าของพิษณุโลกให้ไปตลาดใต้เพื่อนผมนี่ครับ สวัสดีครับ อยู่ที่นี่ครับเป็นคนแนะนำอาหารการกินให้ ในตลาดผมเห็นนี่นี่อย่างหนึ่งครับที่มันแบบดูแล้วน่าจะลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับเข้าเรื่องกันเลย ผมว่าเข้าใจผิดแน่เลยผมจะสั่งไอ้นี่มากิน อ๋อผิดจริงๆรังผึ้งโอ้ตายตายตาย
บอกแล้ว
ผมสั่งรังมดไข่มดแดงรังผึ้งนี่ผมกินบ่อยครับบ้านผมมีเยอะ ไม่ผมมันไม่แปลกไอ้ตัวนี้กินได้ธรรมดา ตั้งแต่ผมออกทริปแรกก็จะไปดูทริปที่ผมไปนอนกับชาวเมียนหรือชาวเย้านะครับ เขาก็ทำอย่างนี้ให้กินแล้วก็เขาแก้มเหล้าด้วยสมัยก่อนที่ผม ดื่มเหล้าตอนนี้ผมหยุดแล้วครับผมหยุด หยุดกินเหล้าแล้วหยุดกินแอลกอฮอล์แล้วก็ยังกินคิดอยู่ นี่ครับมาดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง เป็นรังผึ้งเขาเขาจะส่วนหนึ่งเขาจะบีบน้ำออกไปทำเป็นน้ำผึ้งแล้วก็เป็นตัวตัวมาย่างได้เขาเรียกว่าอบนะ อร่อยครับใส่เกลือเยอะไปหน่อยเค็ม เดี๋ยวกินกันเลยครับ เดี๋ยวผมแบ่งๆเพื่อนๆกินก็กินแค่นี้ครับผิดหวังครับ สั่งยำมดแดง ที่ไปย่างแต่กลับได้รังผึ้งครับไม่เป็นไรครับ